สวัสดีครับ พบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับ วันนี้สหอาร์อาร์โรตะไกลเงินอาชีพบอยนี่กันนะ มาครับพี่ๆน้องๆวันนี้กินข้าวกันนะครับ วันนี้ก๊อฟก็จะมีแกงใบกระเจี๊ยบเหมือนต้มจืดนะครับ แกงใส่พริกใส่ กะปิแล้วก็หอมแดงนิดหน่อยนะครับ ปรุงรสด้วยชูรสกับเกลือนะครับ <laughs> แกงง่ายๆเลยนะครับ อันนี้แกงไข่ก๊อฟยังอยู่นะครับ ก๊อฟแช่เย็นไว้นะครับ ยังไม่ได้กินนะ วันนี้กินมือเหมือนเดิมนะครับ ก่อนกินก็ล้างมือทุกครั้งนะครับ ข้าวก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ทุกอย่างพร้อมกินกันเลยดีกว่านะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้ว วันนี้ก็วันที่ 30 แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ 31 แล้วนะ กับน่าจะลงคลิปวันที่ 31 นะครับ ตอนเช้านะครับ ไม่ถนัดนะครับ อันนี้นะครับใบกระเจี๊ยบ ใส่น้ำแกงเยอะๆนะครับ อันนี้ไม่ร้อนนะครับ แกงร้อนแต่ว่าข้าวเย็นนะครับ ก็น่าจะพอดีกันนะครับ ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปตักน้ำแกงเพิ่มก่อนนะครับ ตักน้ำแกงเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างมืออีกรอบนึงนะครับ มาครับพี่ๆน้องๆกินข้าวกันครับ ถ้ามีปลาเค็มสักชิ้นสองชิ้นนี่ อร่อยเลยนะครับ แกงใบกระเจี๊ยบต้องกินคู่กับปลาเค็มนะครับ เพราะใบกระเจี๊ยบมันเปรี้ยวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> กินกับแกงไข่ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ อื้อหือ อื้อหือ <coughs> ชุ่มคอมากเลยครับ ใบกระเจี๊ยบนี่ <coughs> สามารถเอาไปแกงได้หลายอย่างเลยนะครับ แกงใส่ปลาก็ได้นะครับ ก็เหมือนเอาไปทำ ถ้าคนไทยก็จะชอบกินอะไรนะ ต้มไก่ใบมะขามใช่ไหมครับ ที่บ้านก๊อฟก็จะเอาไปแกงใส่ปลาใส่อะไรพวกนี้นะครับ แกงได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีรสชาติที่เปรี้ยวนะครับ พรุ่งนี้ก็ 31 แล้วนะครับ พี่ๆจะไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนกันครับ ตอบมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนก๊อฟก็ <coughs> น่าจะอยู่ที่เอเชียทิปนะครับ ไปทำงานต่อที่นั่นนะครับ เลิกจากเทอร์มินอลพระราม 3 แล้วก็ไปต่อที่เอเชียทิปนะครับ น่าจะถึงตี 1เลยนะครับทำงานข้ามปีเลยนะครับ ขอโทษครับ ข้าวหลุด ไข่ยังเหลือฟองนึงนะครับ 2 วันแล้วนะครับ ก็ยังอร่อยอยู่นะ ปีใหม่นี้หลังปีใหม่นี้มีแผนจะไปเที่ยวสะพานมอญอยู่นะครับ อยากไปอีกนะครับ ปีที่แล้วก็ไปนะครับ ปีที่แล้วสนุกครับ อยากไปอีกครั้งนะครับ <laughs> แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับ หลังปีใหม่อาจจะได้ไปนะครับ จะแวะไปเที่ยวบ้านพี่ ชื่อกินกับผมนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปแวะบ้านพี่เขาด้วยนะครับ เอาละครับ ก็ทานจบกันไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ กับแกงใบกระเจี๊ยบง่ายๆเลยนะครับ แบบมื้อนี้ก็อร่อยนะครับ แต่ขาดปลาเค็มไปนิดเดียวนะครับ ถ้ามีปลาเค็มก็คงจะข้าวหมดหม้ออีกแน่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ